การออกกำลังกายที่ดีที่สุด คือการช่วยพยุงคนที่ล้มลงให้ลุกขึ้นยืนได้อีกครั้งหนึ่ง ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการธรรมะจากข่าว เป็นประจำทุกวันพุธเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนาหรือว่า ดับเบิลยู บี ที ดับเบิลยู บี ที วี World Buddhist Television นะครับนี่พูดเป็นภาษาต่างประเทศ <laughs> ออกเอเซนหน่อยนะครับท่านผู้ชม ผมชัยวัฒน์จารุเดชาธรนะครับทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับในวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องอีกเรื่องราวชีวิตของเราอีกวันหนึ่ง ซึ่ง ในการชมข่าวแต่ละครั้งนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะใช้วิจารณญาณในการชมว่า สิ่งที่นำเสนอออกไปนั้นไม่ว่าจะเป็นทางด้านโทรทัศน์หรือว่าทางด้านวิทยุทางด้านสื่อสิ่งพิมพ์หนังสือพิมพ์ต่างๆนี้ ว่า เป็นสิ่งที่จะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไรบ้าง ให้เราใช้โดยที่ใช้วิจารณญาณแล้วก็ใช้จิตใจของเราในเป็นกลางในการที่จะ ชมข่าวนั้นแล้วก็นำไปใช้ในชีวิตของเราอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ข่าวสารทางด้านพระพุทธศาสนานี้เราจะได้รู้ว่าเออพระพุทธศาสนาของเรานั้น ก้าวหน้าไปถึงไหนแล้วก็มีวิวัฒนาการในการนำเสนอสิ่งดีสำหรับชีวิตของเราอย่างไรบ้าง ในวันนี้นะครับก็เช่นเคยครับท่านผู้ชมก็ มีพระอาจารย์จากซึ่งเป็นพระธรรมวิทยากรจากสำนักงานส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและความมั่นคงแห่งสถาบันชาติพระศาสนาพระมหากษัตริย์ ซึ่งสำนักงานใหญ่นะครับท่านผู้ชมก็อยู่ที่ วัดสะเกตตรงข้างๆภูเขาทองนะครับก็คืออาคารเฉลิมพระเกียรติ แต่อันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของสำนักงานส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมชื่อว่าฝ่ายฝึกอบรมค่ายใต้ร่มพุทธธรรม โดยมีพระมหาธนเดชธรรมปัญโยซึ่งเป็นหัวหน้านะครับแล้วก็ พระธรรมวิทยากรทั้งสองรูปที่อยู่ข้างๆผมนี้นะครับรูปแรกก็คือ ที่ติดกับผมเนี่ยนะครับท่านผู้ชมพระอาจารย์สอนชัยภูริยาโนแล้วก็อีกรูปหนึ่งพระอาจารย์ธรรมวิทย์ฐานะธรรมโมนะครับก็ขอกราบนมัสการพระอาจารย์ทั้งสองรูปครับ
เจริญพรโยมชัย
ครับพระอาจารย์ครับ ก็ท่านผู้ชมครับนอกจากนี้แล้วนะครับก็ข่าวของเรานะครับประเด็นที่เราจะนำเสนอในวันนี้นะครับก็มีนำมาข่าวแรกนะครับท่านผู้ชมก็คือพิธีปิดนะครับการประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการเจ้าสำนักปฏิบัติธรรม ประจำจังหวัดนะครับ โดยที่การประชุมสัมมนานะครับเชิงปฏิบัติการเจ้าสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดทั่วประเทศ ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองห้าห้าสาม ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับท่านผู้ชมก็ โดยที่ได้รับความเมตตานะครับจากพระธรรมโมลีนะครับซึ่งเป็นเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ได้เดินทางเป็นประธานในการประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการนะครับจากนั้นก็จะเป็นการเปิดสัมมนากลุ่มเชิงปฏิบัติการ โดยมีพระราชยานวิสิทธิ์นะครับประธานศูนย์ประสานงานสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดแห่งประเทศไทย หรือว่าสปท.และได้มีการแบ่งกลุ่มเชิง วิชาการปัญหาและอุปสรรคของสำนักปฏิบัติธรรมประจำ จังหวัดทั่วประเทศนะครับ โดยแบ่งออกเป็นสี่กลุ่มนะครับได้แก่มีภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และมีการรายงานผลการสัมมนากลุ่มโดยผู้แทนกลุ่มแต่ละกลุ่มนะครับ จากนั้นเวลา สิบห้านาฬิกาสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์คณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดปากน้ำภาษีเจริญได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีปิดด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการประชุมสัมมนา เรียกว่าประจำจังหวัดทั่วประเทศนะครับโดยที่ประชุมณวัดคลองตาลองอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา โดยเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยพระราชยานวิเศษประธานศูนย์ประสานงานสำนักปฏิบัติธรรม ประจำจังหวัดแห่งประเทศไทยพระเทพเมธาจารย์เจ้าคณะจังหวัดตราด พระครูประโชติ วัดวิมล เจ้าสำนักเจ้าอาวาสวัดคลองตาลองนายประชาเพ็งสุริยา ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครราชสีมา นายพนมสอนศิลป์ผู้อำนวยการกองพุทธศาสนศึกษาถวายสักการะ แด่เจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ โดยนายพนมสอนศิลป์ผู้อำนวยการกองพุทธศาสนศึกษาปฏิบัติราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ท่านได้กล่าวรายงานความว่าสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ได้สนองงานคณะสงฆ์ในการสนับสนุนส่งเสริมพัฒนาบุคลากรผู้เผยแผ่พระพุทธศาสนา นะครับซึ่งได้ดำเนินรูปแบบหลายรูปแบบด้วยกัน การจัดการประชุมสัมมนา เจ้าสำนักปฏิบัติธรรมตามโครงการอุดหนุนการดำเนินการสำนักปฏิบัติธรรมนะครับ นับว่าเป็นการส่งเสริมพัฒนาบุคลากร ผู้เผยแพร่พระพุทธศาสนาอีกรูปแบบหนึ่งนะครับซึ่งมีความสำคัญยิ่ง เพราะเป็นการดำเนินการที่สอดคล้องกับนโยบายของคณะสงฆ์โดยมหาเถรสมาคม นี่นะครับในการส่งเสริมให้วัดที่มีความพร้อมดำเนินงาน ในการปฏิบัติธรรมสำหรับบริการประชาชนผู้สนใจการฝึกสมาธิ วิปัสสนา หรือการปฏิบัติธรรมนะครับปัจจุบันนี้ก็จะมี วัดทั่วประเทศที่ดำเนินการจัดตั้งสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดนะครับจำนวนถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แห่ง แล้วก็เพื่อให้การบริหารจัดการสำนักปฏิบัติธรรมได้รับการพัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไป ทางด้านพศหรือว่าสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติจึงได้กำหนดให้มีการประชุมสัมมนาเจ้าสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดขึ้นทุกปี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เจ้าสำนักปฏิบัติธรรมได้รับทราบนโยบายการส่งเสริมสำนักปฏิบัติธรรมของคณะสงฆ์ ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์การบริการจัดการและมาตรฐานเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับ หลังจากรายงานเสร็จเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์คณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชได้มอบประกาศ มหาเถรสมาคมการจัดตั้งสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดจำนวน สองร้อย รูปและกล่าวสัมโมทนียกถาปิดการประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการเจ้าสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดทั่วประเทศนะครับ อันนี้คือสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์นะครับประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชตามที่เราได้ รับชมไปนั้นนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็คือเรียกว่า ถือว่าเป็นอีกแนวทางหนึ่งสำคัญครับอาจารย์สอนชัย
อ๋อเจริญพรโยมเจริญ
ครับก็เรียกว่าในการปฏิบัติธรรมนี่ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเรียกว่า เป็นการ ขณะนั้นอาจารย์เคยได้ยินผมเคยได้ยินนะนะสวดมนต์เป็นยาทา
อืม
<laughs> วิปัสสนาเป็นยาใจใช่ไหมครับอาจารย์
เจริญพรใช่โยมสุวัสดิ์
ครับ พระอาจารย์เคย ไปปฏิบัติธรรมแบบนี้ที่ผ่านมาตามที่พระอาจารย์เคยได้ศึกษาในมหาวิทยาลัยเนี่ย พระอาจารย์ได้มีประสบการณ์มาแบ่งปันท่านผู้ชมสักน้อยไหมครับอาจารย์
อ่าเจริญพรเจริญพรท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน
ครับ
ก็เรื่องการปฏิบัติธรรมเนี่ย
ครับ
มันมันมันก็เป็นการการดี
ครับอาจารย์
เพราะว่าเป็นการเตรียมพร้อมอย่างใช้ชีวิตอย่างมีสติ
ครับ อืมครับ
นะเพราะว่าสติมาปัญญาจะเกิดทันทีนะ
ครับ
สำหรับพระอาจารย์เนี่ย ที่เคยศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
ครับ
ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยของสงฆ์แห่งหนึ่งนะก็เราจะปฏิบัติธรรมทุกปีตั้งแต่นิสิตปีหนึ่งจนถึงปีสี่ก็ปีละสิบวัน
ครับ อืมครับ
ก็ทั้งสี่ปีก็เป็นสี่สิบวัน
ครับ
ซึ่งการปฏิบัติแต่ละปีก็จะเข้มข้นเนื้อหาแตกต่างกันไปก็จะมีพระวิปัสสนาจารย์ต่างๆนานาที่ท่านมีความรู้ความสามารถสามารถแนะนำให้เป็นแนวทางในการปฏิบัติธรรมให้ถูกต้องและถูกทางได้
อืม เรียกว่าถือว่าเป็นยาอย่างหนึ่ง ยาขนานเอกชนิดหนึ่ง
เจริญพรใช่
ปฏิบัติให้ถูกต้องตามขั้นตอน
ก็ เจริญพรใช่
แล้วก็
ส่วนเรื่องเนื้อหาตามข่าวนี่ก็น่าอนุโมทนา
ครับ ครับ
เป็นวิสัยทัศน์ของ พระเถรานุเถระ
อืมครับ
เป็นการสัมมนาเชิงวิชาการของเจ้าสำนักปฏิบัติ
อืม ครับ
อันนี้สำคัญเพราะว่าก็ถือว่าท่านเป็นล้อหน้า
ครับ
ของของของหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นสำนักปฏิบัติธรรมหรือสำนักต่างๆที่เกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมให้กับประชาชนทั่วไป
อืม ครับเหมือน
เพราะเพราะทุกวันนี้พระอาจารย์มองว่า
ครับ
เราเราถึงเวลาแล้วที่จะต้องหาที่พึ่งทางใจไว้
อืมครับ
เพราะในบางครั้งเมื่อเจอปัญหาหรือเจออุปสรรครุมเร้าเนี่ย
อืม
ถ้าเราไม่เตรียมความพร้อมทางด้านจิตใจหรือว่าทางความเข้มแข็งทางด้านใจเอ่อทางจิตใจเนี่ยนะ
ครับ ครับ
เขาถึงกล่าวไว้ว่าความแข็งแรงที่แท้จริงอ่ะ
อืม
มันไม่อยู่ที่ร่างกาย
ครับ
แต่ความแข็งแรงที่แท้จริงนั้นอยู่ที่จิตใจต่างหาก
อืม
เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมทำให้เรามีสติในการดำเนินชีวิตทำให้เรามีเอ่ออะไรเยอะแยะมากมายที่จะรองรับปัญหาต่างๆเข้ามา
ครับ เรียกว่าแข็งแรงจากภายในสู่ภายนอก
ภายใน ใช่เจริญพรเจริญพรเจริญพรอันนี้ดีดี
ครับ ครับ
น่าอนุโมทนา
ครับก็ ต่อไปนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็